ครับผม
มาข่าวแรกเหตุการณ์แรกนะคะ เป็นเรื่องราวของรถบรรทุก2คัน
ครับ
ขับขี่ไปบนท้องถนน แต่ว่าไม่รู้ก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ไปเกิดอะไรขึ้นกับรถเก๋งที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อืม ครับ
เป็นบรรทุก2คันประกบรถเก๋ง1คัน
โอ้อันนี้เหมือนหาเรื่องมาเลยนะ
ใช่อยากให้ผู้ชมไปดูภาพกันก่อนว่าสภาพเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันค่ะ
อืม ครับ
นี่
ไม่กลัวรอเก่งมันน่ะ
โอ้โอ้
นี่มันมาด้วยกันมันแกล้งกันพี่กิวไม่บีบแต่พี่กิวไม่กลัวเลย
คือรถด้านหลังเนี่ยเขามีกล้องใช่ไหมเขาก็จับภาพเอาไว้
อืม โอ้เห็นเหตุการณ์หมดเลย
ใช่นะคะอยู่ที่สะพานภูมิพลมุ่งหน้าพระราม3นะคะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะเนี่ยตามภาพเลยรถบรรทุก2
ครับ ประกบหน้าประกบหลังเลยนะ
ใช่
เหมือนบล็อกไว้เลยไม่ให้ไปไหนโอ้
เห็นไหมคันหน้าก็ดักเอาไว้กั้นไว้ไม่ให้ไปไหน
อืม
ส่วนคันหลังก็แบบประกบซ้ายประกบขวาแล้วรถคันหลังเนี่ยคือมันสูงด้วยนะเหมือนบรรทุกอะไรมาหรือเปล่าแล้วดูดิ
อืม
โอนไปเอ็นมา
อืม
คือมันเป็นพฤติกรรมเหมือนร่วมมือกันแกล้งเขาอะ
มีเรื่องกันมาแน่นอนก่อนหน้านี้ ครับ
ไม่ยอมให้ขับขี่ไปไหนไม่ยอมให้แซงไปไหนนะคะคาดว่าน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนแหละถึงได้บอกว่าเอ๊ะอยากจะรู้จังเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ
อืมอืมอืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปสืบเสาะมาบอกว่าจากคลิปเนี่ยที่ได้มีการเผยแพร่ไป ผู้ขับขี่รถบรรทุกกระบะทั้ง2คันนี้นะคะถูกลงโทษจากบริษัทโดย มีคำสั่งไล่ออกทันทีค่ะลงวันที่30กันยายน
อืม
แต่ว่ากลัวคันหน้าเขาเบรก
นะฮะจริงๆแล้วรถขนของอย่างเงี้ยโดยเฉพาะรถกระบะหรือรถบรรทุกเขาจะมีเบอร์ท้ายรถเลยนะ
ค่ะ
คนขับขับขี่ไม่สุภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นอันตรายติดต่อได้ที่เบอร์นี้
คุณคะดิฉันเคยเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเดี๋ยวดูภาพก่อนที่จะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง
เขาก็มีนะ อา
เกเรปะ
โอ้อา
เนี่ยจนนี้เขาไม่ไหวแล้วเขา
เนี่ยแล้วบล็อกกันไปยาวตลอดทางเลยนะฮะ
ใช่นะคะดักซ้ายดักขวานะคะใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ส่งมาได้อย่างที่บอกอยากให้ส่งคลิปอะไรแบบเนี้ย
อืม จริง
มาคือเคยอย่างที่เล่าให้พี่ตั้มฟังว่าเคยเจอแบบนี้คนขับรถอย่างเงี้ยแล้วมันขับรถไม่สุภาพ
ครับ อืม อา
เราก็โทรไปนะ แต่ปลายสายก็คือเหมือนแค่แบบ
แล้ว
รับตามหน้าที่อ่ะ
แค่รับฟังเฉยๆเหมือนหูทวนลมไปอย่างงั้น
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาไปปรับปรุงอะไรแก้ไขยังไงแต่แบบด้วย
<chuckles> อืม
การรับสายการพูดคุยเสียงตอบรับหรือว่าแบบแม้แต่เรื่องการ
อืมๆๆๆๆ คือความใส่ใจเขาอะดูจากน้ำเสียงรู้เลยใช่ไหมอืม
ความใส่ใจของเขา เรารู้สึกว่าเอาแล้วสิ่งนี้ฉันจะต้องโทรมาแจ้งทำไมยังไม่ได้ช่วยอะไรหรือเปล่า
อา ครับครับฝากนิดหนึ่งคือรถแบบเนี้ยเป็นลักษณะของการบริการคนขับรถเองก็ต้องมีจิตใจที่มันต้องเอื้อเฟื้อกันนิดหนึ่งต่อให้ไปเจอเหตุการณ์กระทบกระทั่งอะไรที่เราไม่พอใจอาจจะต้องแบบเราก็ต้องใจเย็น
แต่ดิฉัน ชอบการตัดสินใจของทางบริษัทมากนะ
ๆอันเนี้ยเด็ดขาดจริงนะครับ
จบข่าวค่ะไล่ออกไปเลยค่ะ
<laughs> โอ้แต่เอาจริงๆก็น่าสงสารครอบครัวเขาเนาะอืมนะครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะครับผม
ก็ไม่ควรมาขับรถบนถนนนะคะแบบนี้ ค่ะ